ทธิ์อยู่ เอาเอาใจฉันพิสูจน์ยังไงว่าแกบริสุทธิ์ฮะ ใจพิสูจน์ยังไง แล้วแต่จะพิสูจน์ตนแต่นางข้าฉันบริสุทธิ์แน่นอนฉันไม่ได้เสียหายเอาเถอะฉันไม่เชื่อเด็ดขาดสาบานยังไงก็ฉันไม่เชื่อนั่นธรรมดาผู้หญิงอ่ะเชื่อได้ไหนว่าเราไม่ไม่จริงๆฮะไม่ไม่เลย เราควายโกมล คนสำคัญเวลานี้ เห็นเทวี งามาไกลดีนักหน้า เมื่อส่วนพระนาง ก็จะเล่าความจริงหนึ่งเจตนานี่สมเด็จพระราชา ก็ไม่เชื่อหน้าใหญ่ โธ่ แล้วโกมลจะแสดงเวลานี้ ตามพันปีมันคงไม่สงสัย เห็นว่านางบริสุทธิ์เสียทันใดเราตั้งใจมาแสดงถึงกายานั่งไกลไกลยกมือไหว้ เราสัจจา แล้วพระผู้ว่านาถสงสัยสนักหน้านี่ว่าอ๋อ นี่แกเป็นใครฮะ แกเป็นใครฮะ ผมเป็นลูกครับ บอกว่าไม่รักกับเมียกูเนี่ยไปอยู่กันจนท้องได้ลูกแล้วเอาแหวเปรตนั่นก็เหลาแหว แม่เอ้ยแม่รู้ว่าใครมาตรงนั้นมันยุ่งไอ้พรหมเมธจริงๆทำดีแท้ๆเด็กนี่มาแต่ไหนลาวหนึ่งหนึ่งพลามออกมา ออกมาแต่ตรงนั้นกูเห็นแล้วนี่ออกแต่ตรงนั้น กำลังที่ว่าสู้ ทำกัน แข้งออกมาเร็วๆเป็นเบ้าเร็วๆ ไม่ไอ้ไม่เลยไม่เลยและไม่ไม่รู้ว่าเคย ไม่จริงๆอะ ไม่เชื่อหนึ่งตัวคนนึงไม่เชื่อนี่เออ ไม่เชื่อเด็ดขาดไม่เชื่อเพื่อท่ามเล่มก่อนเด็กไรมันมันเป็นผันพือท่ามท่ามเลยก่อนหนึ่งหนึ่งมันมาพนันไม่รู้เรื่องผันพือฮะ เดี๋ยวก่อนลองคำเล่ดิ โอ้ เยี่ยมหมดพอ เออเอาเถอะครับ ผมต้องการจะอธิบาย เรื่องทั้งหมดอ๋อแกจะอธิบายเรื่องทั้งหมดนั่นแหละ คือนะ ผมจะ บอกตรงไปตรงมาว่าผมชื่อโกบล โกบลเนี่ย เป็นคนกำบังกายหายตัวได้ เพื่อต้องการจะทดสอบพิสูจน์พระนางเจ้าเหมรา ว่าพระนางเหมราเนี่ย บริสุทธิ์หรือเปล่าพระนางเหมราเป็นผู้บริสุทธิ์ครับ อ๋อ พระนางเหมราบริสุทธิ์ครับครับบริสุทธิ์แน่นอนอืม บริสุทธิ์ยังไง คืออย่างนี้ความผิดทั้งหมดนี้อยู่กับพระองค์นี่แหละไม่ใช่ใครมาแต่ไหนอยู่กับพระองค์แท้ๆอยู่กับเราใช่ คือให้พระองค์นึกถึงทบทวนประวัติศาสตร์แต่หลังมา คือคุณไปรักกับผู้หญิงคนใดบ้างผู้หญิงนั้นมีท้อง เมื่อผู้หญิงนั้นมีท้องแล้วก็ ผู้หญิงนั้นคลอดลูกคลอดลูกเป็นขวาเขวด เมื่อคลอดลูกเป็นขวาเขวดออกมาแล้วผู้หญิงคนนั้นตายซะ เพราะกินยาพิษ ทีนี้ก็ต้องการ จะแก้หน้าต้องการอยากจะทำให้พระองค์เสียเกียรติยศชื่อเสียง ต้องการอยากให้พระองค์เสียเกียรติยศให้ต้องการให้เสียชื่อเสียงอย่างนั้นจึงเขาสะกดใจพระนางเจ้าเหมรา เมื่อพาพระนางเจ้าเหมราไปแล้วพระนางเจ้าเหมราเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่ต้องการที่จะเอาผู้ชายอื่นนอกจากผัวนั่นแหละ ทีนี้กษัตริย์พรหมเมธในลาจากนครทานตะวันต้องการจะมาบวชจริงๆก็มาพบพระนางเหมราเข้า เมื่อมาพบพระนางเหมราเข้าแล้วเขาก็มาส่งโดยความบริสุทธิ์ใจนั่น ผมกับมังกายหายตัวได้ใครดีใครชั่วผมก็รู้ อะไรอะไรผมก็รู้ ผมมาผมรู้ทุกอย่าง รู้ทุกประเภทใครนั่งที่ไหนใครยืนที่ไหนใครทำอะไร ผมรู้เมื่อลักษณะที่ผมเดินมากับพระนาง ทีนี้เมื่อพระนางเกศรามาผมก็ตามมาก็เห็นเหตุการณ์พระนางเกศรานั่งที่ไหนผมก็เห็นอ่ะ แล้วที่กูนั่งเยียวตรงนั้นมึงเห็นแล้วจ้าขนาดนั้น อ๋อเด็กนี่เหรอ ไม่ครับผมไม่สังเกตผมไม่ต้องการที่จะดูอ๋อหมายความว่าเรื่องมันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นใช่แล้วครับ แล้วคุณรู้ไหมว่า คุณทำสร้างกรรมทำบาปไปกับใครสร้างกรรมทำเวรไว้กับใคร อ๋อ เรานึกขึ้นได้ภายหลังเวลานี้ ว่าเทวีเจียมจิต สนิทสเนห ลูกล่วงงานนองล่วงจอมแปรจันทับ ที่รบรับไพราเราไปมา สู้เป็นคูนนม ในสมัครรักใครจนไหนเสียเอาเป็นเมียรวมเรียงไว้เคียงมอน ถือว่าตำสกุลชาติราษฎรนี่แหละ พระผู้โทษไม่แต่งตั้ง ไว้วังใน อ๋อ คุณสามารถจะเล่าความหลังได้ไหม เออได้ คือเมื่อก่อนเนี่ย เราเอง เออไปรบศึก ศึกมาตีเมืองครั้งนั้นเรายังไม่ได้เป็นกษัตริย์เรายังไม่ได้เป็นพระเจ้าแผ่นดิน เราไปกับหลวงจอมประจันทัพ แล้วพอดีเรามาพบน้องสาวของหลวงจอมประจันทัพชื่อว่าเจียมจิต เราก็มอบความรักให้กับเจียมจิตเมื่อเจียมจิตมีท้องสำเร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาแต่งงานแต่งงานกับเจ้าเหมรา เมื่อแต่งงานกับเหมราแล้วหลวงจอมประจันทัพมาขอร้องให้เราไปรับ น้องของเขาเพื่อต้องการพระราชาภิเษกเป็นสนมฝ่ายซ้าย แต่เราก็ไม่รับรองเพราะถือว่าเขาเป็นคนต่ำสกุลนั่นแหละ ทีนี้ก็หลวงจอมประจันทัพนั่นเลยครับเป็นผู้ที่กดสะดม หรือกด จิตสะกดจิตของพระนางเหมรา การที่หลวงจอมประจันทัพสะกดจิตพระนางเหมรานั้นก็เพื่อต้องการให้ประชาราษฎรพระสกนิกรทั่วแผ่นดินน่ะเขาสงสัยว่าพระนางเหมราเนี่ยเป็นคนที่มีชู้ ให้คนวิพากษ์วิจารณ์ก็เพื่อทำความเสื่อมเสียเกียรติยศของพระองค์นั่นแหละ ให้พระองค์เสื่อมเสียเกียรติยศให้คนวิพากษ์วิจารณ์ไปเพื่อจะ ให้หายแค้นที่คุณไปทำกับน้องสาวของเขาโอ้เช่นนั้นนะแต่พระนางเหมรานี่ยังเป็นผู้บริสุทธิ์ครับ หลวงจอมประจันทัพนะเป็นลุงของผมเจียมจิตนะเป็นแม่ของผมครับผมชื่อว่าโกบนเป็นคนพี่โกมาศเป็นคนน้องลูกของแม่เจียมจิตครับโอ้ ถ้าอย่างนั้นเธอก็เป็นลูกของพ่อละสิเออใช่แล้ว เออผมเป็นลูกของพ่อนี่แหละ อ๋อ ถ้างั้นก็แม่จะตั้งว่าเป็นลูกของแม่นะลูกนะแม่จะตั้งว่าเป็นลูกของแม่แท้ๆนี่แหละอันความจริงนี้ความจริงนะมันลำบากความลับย่อมจะไม่มีในโลกภาษิตนี้เขาก็ได้มีมานี้ถ้าหากว่าแม่เป็นผู้บริสุทธิ์แม่ไม่ดีแม่ ชั่วช้ากับใครกับใครแล้วก็ หมายความว่าพระราชาจะต้องรู้นั่นละ ว่าพอข้อโทษอย่าโกรธเลยนะลูกแก้วกำพอแล้วที่พอสร้างไว้แต่ปางหลัง นี่ล่วงจอมแพรจันทับ สะกดจิตกันดาพาจากราชวังเจ้าชะนังทุกทินกระชวนกนินทา สร้างดีความดีมันก็ตอบทำความชอบ มันไม่ชั่วแน่นักหน้า ยกไส้ตักก็เพราะรักทางเจตนา ตั้งว่าลูกยารวมสกุลมาสนับสนุนอีกที แล้วตามถึงโกมินพระลูกแก้วนี่แหละ ดีเสียเลยว่ามารู้จักกันที่ปรางซีพีนะ แล้วโกมินลูกเราจะมารู้จักกับโกบนเสียสิอ๋อนี่แหละลูกโกมิน โกมินมันหายสาบสูญไปเสียตั้งหลายเวลา เข้าใจว่าโกมินลูกที่หายไปน่ะคงจะพยายามติดตามพระนางอย่างแน่นอนโอ้โกมินหายไปแล้วผมกับโกมินนะใครจะเป็นพี่ใครจะเป็นน้องเอาเถอะเธอคงเป็นพี่เพราะว่าแม่ของเธอเจียมจิตนั้นท้องก่อนที่ฉันมาราชาภิเษกกับพระนางเอมรา ถ้าเช่นนั้นก็ดีแล้วครับ พ่อจะขอรองรับไว้ในสกุลพ่อจะบอกว่า พ่อบอกเด็ดขาดว่าเธอเป็นลูกชายของพ่อคนพี่นะลูกนะโกบนพี่เพื่อนนั่นเลยครับแล้วคนขวาเขวดคนที่สองชื่อโกมาศชื่อโกมาศแล้วโกมินโกบนโกมาศดีแล้ว ที่เนี้ยพอจะแต่งตั้ง แล้วก็ เรียกว่ากรรมที่พ่อสร้างไว้นั้นก็มันสนองพ่อแล้วแต่อย่างไรเสียผมจะขอลาพยายามติดตามโกมินนั่นแหละดีแล้ว ให้ลูกพยายามติดตามโกมินไปเถอะลูกนะให้ไปหาโกมินให้พบแล้วจะได้รู้ว่าใครพี่ใครน้องใช่ จะขอลาพยายาม เงอตามนงชัยพากายก้าวที่แนวแต่วิธี เพราะเรียนรู้ครูสอนวิชาดีลาจักรีลาแม่เลี้ยงลูกต้องไป ไปนะลูกนะ จะตามใครก็ไม่มีที่จะตามว่าเบาหน่อยรู้บ้าง ว่าโกมินอยู่ที่ไหน ลาเลวคราดเกลียวจากกรุงไกล แล้วกระสัตไทยก็โทษพระราชาเนี่ยถือโทษโกรธขึ้นและนาทีเงาวัง อย่าถือโทษโกรธครึ่งที่หึง วงคนทั้งปวงเออเขาจะคิดว่าอิจฉา อย่าถือโทษอย่าโกรธเราเลยนะเพื่อนนะเราเห็นใจอันความบริสุทธิ์ของท่านแล้วเออเราไม่หึง เราเอ่อให้อภัยทุกอย่างพระนาง เข้าใจแล้วยังว่าพี่น่ะเป็นผู้บริสุทธิ์ข้าพัสดาของน้องน้องยินดีแล้วขอโทษนะพระพี่นางเกเอ่อเหมราที่ฉันได้มาหึงหวงเข้าใจผิดนั่นแหละ เพราะฉะนั้นคนบริสุทธิ์มันจะต้องเป็นคนดีสุทธิอสุทธิปัจจัตตังเขาว่าความบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์อยู่เฉพาะตนนั่นแหละ ว่าทำดีมันก็มีสีสง่ามาญาติวงวงซา ก็ในไม่สงสัย แต่อย่าพูดเลยเอกองค์พระผู้ในไปพี่ไปกลับลังยังนคร ไปครองประเทศทานตะวันมันมันไม่ ว่าพากายลาเท้าเจ้าไอ้ซ้อนนี่นะ เราจะลากลับไปนครทานตะวัน ตกลงว่าไม่บวชแล้วหรือแก ไม่บวชแล้ว มาทั้งทีมาเมียขู่ กลับไปสู่พระราชนิเวศเกตนครเท่าหมดความเร่าร้อนในอุรา เพราะยิ่งดีมีผู้สะกดจิตกรรมตามติดกรุงกษัตริย์จึงได้โทมนัสสา แต่โกมินกับโกมุนกาจากพาราปลาชนแกแววตากับปลางใน โอกาสนั้นโกมลกุมาราเจ้าตามาโกมิน ว่าตกอยู่ที่ทิ้นไหน แล้วก็ตั้งนักคเรศเขตกรุงไกรตั้งเวียงใจชองวิเชียน ยกให้เนียมไม่นิยาย ลูยกให้เนียมไม่นิยาย โกมินนั้น ถึงแม้จะเป็นลูกใน ราชนิกูล แต่ก็เป็นฐานะน้อง โกบนนั้นเป็นพี่ ชื่อในอักษรเดียวกัน และจะย้อนรอยถอยกลับมา ถึงกฤษณาเมียของ หลวงจอมประจันทัพ ผู้หลงในกามราคกามารมณ์ ขณะนี้หลวงจอมประจันทัพกลับมาเคหสถานของตน กูเป็นผู้มีเวทมนต์ขลัง ได้สอนให้โกบลหลานรัก การที่กูกระทำนั้นสมใจแล้ว ให้มันสำนึกได้เสียบ้าง แต่เป็นห่วงเมียจะไปหาปริศนา วริกาเม มันเรรวน ฤทธิ์กาเมเร่รวน กวนใจเจ้า เมื่อยามหนาวแล้วนึกกองกองซ้ำสิง เมื่อจวนดึกข้าพเจ้าหนาวจริงๆก็นอนกลิ้งกลางห้องร้องน่าเอ็นดู อยากจะทำงายิ่งเศร้า หรือเพื่อนที่เราจำว่าเหมือนกันหรือไม่ให้อดสู้ ความกำหนัดเลือกกำหนดกดไม่อยู่เหมือนโคผู้ที่เต็มซ้ำผ่านแต่ว่าจะจม เกิดเป็นยิ่งเปรียบเหมือนชามข้าวเปียกร้อนอยากปล่อยช้อนให้ลงใน คงหมดไปอีกอ่อน ตัณหาตามสุดจะทนตอนก็บน ให้พรากจากบุรีรักโกมา จะสังวาสเฝ้าแต่ปลอบ ล้านใจเอ้ย